โอ้ยโห่โห่โห่
เฮ้ย กระโห้เว้ย
โห่ขึ้นข้างลูกเลย นี่โห่โห่ขึ้นข้างลูกเลย
さっきもうファイトした方がいいですかね。
โห่ชัวร์นี่ชัวร์ ชัวร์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  โห่ชัวร์เนี่ย
100% 100%
เช่น จริงเลยจะใช่เลยว่าขึ้นข้างทุ่นเลยอย่างเนี้ยเพราะเห็นขึ้นกับข้างทุ่นเลยกีนี้ ถ้าแปลงร่างก่อนนะ
หน้ากล้องกันตัวนี้ใช่แน่นอน
ตัวนี้เป็นกระโห้100%ก็ขึ้นข้างทุ่นเลย
100% เลย
100% เลย
โอ้100%เลยอ่ะเดี๋ยวกูชอบไปเลย
โอ้แน่ๆตัวนี้
ミニミニミニサイズ
มีใช่กระโห้100%
ตัวนี้เป็นกระโห้100%ก็ขึ้นข้างทุ่นเลย ใช่เยอะใช่เยอะโอ้โห ตัวนี้เป็นกระโห้100%ก็ขึ้นข้างทุ่นเลย
ナイス
อันนี้คือกระโห้เรานะครับ เอ๊ะตัวขึ้นข้างทุ่นมันกระโห้นะแต่กินไปกินมามันเป็นสวายซะงั้นเลย
No แม่โขง